การที่เราจะทำ cover เนาะเราจะต้องมีอะไรบ้างก็คือเราต้องมีตัวนี้อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวเราอาจจะมาทำการเช็ค gain ก่อนเนาะเราควรจะเพิ่มจนกว่าพอดีหรือว่าไม่แดงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะว่าถ้ามันตัว gain มันเยอะเกินไปมันจะคลิปแล้วมันเสียงมันจะเป็นแบบนี้ครับ
ชื่อหนึ่งสองสาม
และไม่ต้องรับรู้เรื่องร้าย baby ก็ดื่มเพื่อให้ลืมเราดื่มเพื่อให้บรรเทา ที่ทรมานเจียนตาย ก็ล้างภาพที่เคยมีเธออยู่ข้างๆกาย ให้เธอได้
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ CT Music Shop นะครับ และที่อยู่ในมือผมก็คือ Franken Fu สอง นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Audio interface ที่จัดว่าเป็นรุ่นน้องแล้วกันนะ ตัวเล็กนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าตากล่องกันนะครับ กล่องก็เป็นไซส์เล็กๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวสเปคกล่องตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเขียน sampling rate ไว้ว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ยี่สิบสี่ บิตนะครับ และก็มี หนึ่ง pre mic นะครับที่เป็น Input แบบ Combo นะครับ สามารถใช้งานทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ หรือว่าจะเป็นแจ็คกีตาร์ก็ได้เช่นกัน และช่องถัดมาก็จะเป็น หนึ่ง Instrument Line นะครับ ก็พวกแจ็คกีตาร์นั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะอัดสเตอริโอก็ได้นะครับ ก็คือใช้รวมกับช่องที่ หนึ่ง แล้วก็ช่องที่ สอง จะอัดแบบสเตอริโอได้นะครับสำหรับใครที่อัดกับพวกกลองไฟฟ้าเปียโน หรือว่าเป็นกีตาร์เอาจาก Multi Effect เพื่อที่ต้องการเสียงแบบสเตอริโอสามารถใช้ สอง ช่องได้เลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมี Dynamic Range นะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้า ดี บี ในส่วนของ Output Impedance จะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ด โอห์มนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนี้นะครับก็จะเป็น ยู เอส บี Type C เนาะแล้วก็มาพร้อมกับสายเคเบิลนะครับที่แถมมาให้เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันเลยดีกว่า นี่ อ่านี่ก็เป็นแพ็กเกจของเขานะครับ ก็จะมีถุงหุ้มแบบนี้มานะครับ ตัวของเขาก็มีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับเนี่ยเห็นไหมประมาณฝ่ามือล้นมานิดเดียวเองนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นมอนิเตอร์เอาแบบนี้เนาะส่วนด้านหน้าก็อย่างที่ผมแจ้งไปว่าเป็น combo jack หนึ่งช่อง แล้วก็ตรงนี้เป็น knob ปรับ gain ของ Channel หนึ่งนะครับในส่วนของช่องที่ สอง ก็จะเป็น Instrument แล้วก็จะมีปรับ gain ได้อีกเช่นกันแยกกันเนาะ ก็จะมีไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับสำหรับช่องแรกเนาะสำหรับใครที่ใช้พวก Mic Condenser ก็ใช้จากช่องนี้ได้เลย แล้วก็ปุ่มข้างบนนี้ที่เขียนว่า I N S T ก็คือ Instrument นั่นเอง มันเป็นเหมือน Hi-C นั่นเองนะครับ ปุ่ม Direct Out นะครับ ก็สำหรับใครที่จะฟัง Monitor Out เนาะว่าขนาดนี้เนี่ยสิ่งที่เราเล่นมันเป็นเสียงยังไงก็กดปุ่มนี้ได้เลยครับสำหรับปุ่มสุดท้ายนี้นะครับก็จะเป็น knob ของ Volume Monitor นะครับ ก็จะปรับความดังของทั้ง Headphone แล้วก็ Output ด้านหลังที่เราไปต่อออก Monitor เช่นกันครับ แล้วตรงนี้ก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี เป็น Type C นะครับ แล้วก็ของในกล่องนะครับนี่จะมีสาย ยู เอส บี Type C มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งจะเป็น ยู เอส บี A เนาะ ความยาวก็ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ คือข้างหนึ่งอ่ะเราเสียบกับ interface อันนี้ ส่วนนี้ไปเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับใครที่ใช้เป็นพวก Apple นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกตระกูล เอ็ม วัน ขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะต้องหาเป็น ยู เอส บี ที่เป็นหัวแปลงนะครับ เป็น hub แปลงเพื่อที่จะต่อกับตัวคอมพิวเตอร์ของเราที่เป็น Type C นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการอัดเสียงของเจ้า เอฟ ยู สอง ตัวนี้กัน โดยเราก็จะลองแบบ cover นะ ก็คือร้องไปด้วยเล่นกีตาร์ไปด้วย หนึ่ง ช่องเป็นของไมค์อีก หนึ่ง ช่องเป็นของกีตาร์ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ คราวนี้ครับก่อนที่เราจะมาทำการ cover กันเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าการที่เราจะทำ cover เนาะเราจะต้องมีอะไรบ้าง ก็คือนี่เรารีวิวตัวนี้นะครับ เราก็ต้องมีตัวนี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็สิ่งที่เขาแถมมาให้ก็คือสาย ยู เอส บี เส้นนี้เนาะแล้วก็จะต้องมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ เปิดคอมพิวเตอร์มาฮะ แล้วก็ต้องมีโปรแกรมทำเพลงเนาะซึ่งการ cover เนี่ยเวลาที่เราต้องการจะฟังมอนิเตอร์ของเรา เราต้องมีหูฟังครับหนึ่งชิ้น สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการ cover นะครับนั่นคือคนเล่นหนึ่งคนนะฮะก็คือคนนี้น้องเพียวนะครับจะมาร้องเพลงให้เราฟัง แล้วก็มาเล่นกีตาร์เนาะเราก็ต้องมีกีตาร์หนึ่งตัวเอากีตาร์มาครับอ่าเดี๋ยวเราต้องมีไมค์อีกหนึ่งตัวเนาะแล้วก็พวกสายต่อต่างๆนะครับอย่าง เอ็กซ์ แอล อาร์ ไว้ต่อไมค์นะครับหัวแบบนี้ แล้วก็จะมีแจ็คนะครับเป็นแจ็คกีตาร์แบบนี้นะครับเอาไว้ต่อกีตาร์เข้าไปที่ช่องที่สองเนาะในกรณีนี้นะครับผมใช้เป็น Apple เอ็ม วัน นะครับซึ่งสายที่เขาให้มาเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยมันสำหรับต่อกับ Audio Interface ตัวนี้แบบนี้นะครับอ่ะนะครับซึ่งอีกข้างนึงเนี่ยเราทิมไม่ได้นะครับ ทางร้าน ซี ที เรามีขายตัวนี้นะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็น ยู เอส บี Type A นะครับ แปลงเป็น Type C นะครับสำหรับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเนาะที่ต้องใช้เป็นหัว Type C อันนี้เรามีขายแยกนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ครับ แล้วนี่ก็คือไมค์ที่เราจะใช้ cover กันวันนี้นะครับ ก็จะเป็น Sennheiser อี เก้าสามห้า นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามา set up กันเลยดีกว่าเนาะอ่าน้องเพียวเดี๋ยวพี่ฝากใส่ไมค์หน่อย
ได้เลยครับ
อ่าซึ่งสายไมค์เนี่ยเราก็จะต่อมาที่ช่องแรกเนาะช่องแรก
ขออีกทีพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาแล้วเมื่อกี้ปุ๊กอ่ะสำหรับสายไมค์เนาะเรามาต่อกันที่ช่องแรกแบบนี้นะครับปังซึ่งถ้าเกิดว่าไมค์ของเราไม่ใช่คอนเดนเซอร์อย่าไปกด สี่สิบแปด โวลต์นะครับช็อตได้เลยฮะสำหรับสายแจ็คกีตาร์นะครับเราก็จะมาเสียบกันที่ช่องที่สองแบบนี้นะครับอ่าทีนี้ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกันในส่วนของโปรแกรมทำเพลงดีกว่า ซึ่งผมใช้เป็น Apple เนี่ยผมก็จะใช้เป็น Logic Pro นะครับหรือว่าใครมี GarageBand นะครับก็ใช้ได้เช่นกัน ในส่วนของการเลือก device ในฝั่ง Apple นะครับมันจะมีสัญลักษณ์อยู่ที่ด้านบนเนาะแบบนี้นะครับเรามาที่ Sound ครับพอคลิกไปที่ Sound เนี่ยมันก็จะมีนี่ครับจะมีชื่อของตัวยี่ห้อ แล้วก็ตัวรุ่นนะครับของ interface ให้เลือกไปได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่โปรแกรมเนาะโปรแกรมผมใช้เป็น Logic Pro นะครับก็ผมจะเป็น New Project ไปนะครับเราจะมาเลือกที่ Audio เนาะแล้วก็เพิ่มเป็นสอง track นะครับเพราะว่าในเคสนี้เนี่ยเราจะอัดไมค์หนึ่ง track แล้วก็เป็นกีตาร์หนึ่ง track นะครับเพื่อที่ง่ายต่อการทำงานนะครับเวลาเราต้องการปรับ balance ความดังเบาต่างๆเนี่ยเราสามารถมาทำต่อกันได้บนโปรแกรมนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้เราดึงคอนโซลที่เป็นการเลือก Input ต่างๆนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ทีนี้อันนี้ในโปรแกรมนี้ผมก็ต้องไป set up นิดนึงเนาะว่า ให้ตัวเครื่องเนี่ยมันใช้ Audio interface นะครับจาก Franken นะครับก็เลือกแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราต้องมา select input นะให้เป็น mono ก่อนนะครับ แล้วแต่ละช่องเนี่ยให้เรามาเลือกนะครับว่า เบอร์หนึ่งก็คือ input จากไมค์เนาะแล้วเบอร์สองเนี่ยก็จะเป็น input จากกีตาร์นะครับ อาจจะเซตชื่อเพื่อความแบบ ดูดีนิดนึงนะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมาทำการเช็ค gain ก่อนเนาะว่า gain ของแต่ละเครื่องเนี่ยมันพอดีมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวน้องเพียวมาลอง test ไมค์หน่อยนะครับ
two ฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหล
อ่าจะสังเกตได้เนาะว่ามันจะมีไฟเขียวๆอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะมองควบคู่ไปกับ wave ที่ขึ้นบนจออ่ะเดี๋ยว test อีกรอบนึงครับ
two หนึ่งสองสามฮัลโหล
จากในจอเนี่ย wave อาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ เราอาจจะเพิ่มนิดนึงเนาะ ซึ่งเราควรจะเพิ่มจนกว่ามันมันใหญ่พอดีหรือว่าไม่แดงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะว่าถ้ามันตัว gain มันเยอะเกินไป มันจะคลิปแล้วมันเสียงมันจะเป็นแบบนี้ครับ
two หนึ่งสองสาม
นี่เห็นไหมมันจะคลิปนะครับ แล้วก็ตรง interface เนี่ยมันจะมีแหวนตรงเนี้ยเป็นไฟไฟมันจะขึ้นเป็นสีแดงเนาะเราอย่าให้เกิดอาการนี้เนาะเพราะว่าเสียงมันจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ ต่อมาเรามา ปรับ gain ของกีตาร์กันบ้างดีกว่านะครับ ทีนี้การเล่นกีตาร์เนี่ยมันก็จะมีเรื่องน้ำหนักด้วย เดี๋ยวลองดีดดีดดัง ๆ ดูฮะ อ่าก็สังเกตเห็นเนาะว่าบางจังหวะมันจะมีแบบดังมากจน wave มันไปชนกับตัวขอบของ track เนาะเราอาจจะต้องปรับเผื่อนิดนึงไม่ให้มันดังเกินไปเราก็ลดมานิดนึงนะครับอ่า เพียงเท่านี้ก็น่าจะพร้อมแล้วครับกับการถ่าย cover ต่อจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอยกหน้าที่ทั้งหมดให้กับน้องเพียวแล้วกันนะครับ
ทุกครั้งที่มีเรื่องราวใดๆที่ผ่านมาก็คง ยังเคยแค่ทำเป็นไม่สนใจ แต่กับเธอ ฉันก็ไม่รู้เสียใจแค่ไหน แค่รู้ในตอนนี้ สักนาทีฉันยังทำใจไม่ได้ จึงดื่มเพื่อให้ลืมเรื่องร้ายๆที่เจอ ที่คิดถึงเธอดื่มให้มันห ลืมเรื่องราวที่ร้าย ที่ต้องเสียใจที่ต้องเสียดายให้กับเขาไปให้กับรักจนหมดใจ และไม่ต้องรับรู้เรื่องร้าย baby ก็ดื่มเพื่อให้ลืมเราดื่มเพื่อให้บรรเทา ที่ทรมานเจียนตาย ก็ล้างภาพที่เคยมีเธออยู่ข้างๆกาย ให้เธอได้ด้วยความเมาแทนที่ความรักเรา ที่เธอได้ทิ้งมันไว้ต้องลืมมันให้ได้
ก็ Audio interface ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขามีราคาที่ไม่สูงมากเนาะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อยากจะลองทำ cover เพลง อยากจะลองอัดหลาย ๆ แบบดู หรือว่าเราเป็นนักสตรีมเมอร์นะครับ อยากจะลองสตรีมมิ่งเกมดูนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานแบบนั้นก็ได้ โดยการที่แบบเอาไมค์ต่อเข้าไปเนาะเราก็เล่นเกมไป แล้วก็เปิด Discord นะครับ โอ บี เอส ต่าง ๆ แล้วก็อัดเสียงผ่านตัวนี้ได้นะครับ ทุกอย่างก็จะปรับความดังเบาจากตรงนี้ แล้วก็ปรับพวกมอนิเตอร์เนาะเราเสียบ headphone ฟังเนาะว่าเสียงมันเป็นยังไงเราก็เพิ่มลดจากตรงนี้ได้เลยครับ รวมถึงใครที่มีความชื่นชอบในการฟังพวกมอนิเตอร์เนาะ พวก สตูดิโอมอนิเตอร์ที่มันเป็นลำโพงแบบ เค ไอ เค Yamaha อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชอบคุณภาพสูงๆของมอนิเตอร์อยากจะมีติดบ้านไว้ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะต่อตรงๆออกมาจากคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย พวกนี้คุณภาพเสียงมันก็จะไม่ได้ดีเท่ากับเราหา interface นะครับ มาเป็นตัวกลางในการปล่อยสัญญาณออกสู่มอนิเตอร์ของเราได้นะครับสำหรับใครที่สนใจ Franken เอฟ ยู สอง ตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อ CT Music Shop มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งราคาแล้วก็ช่องทางการติดต่อรายละเอียดต่างๆ ไว้ที่ใต้คลิปนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ